โอเค เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะคะสำหรับประกันสุขภาพเหมาจ่าย AIA Health Happy นะคะสำหรับ EP ที่ 6 นี้ต้าจะพูดถึงหลักการเคลมในหมวดที่ 10 11 12 13 นะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ หมวดที่ 10 นะคะ จะเป็นค่าบริการทางการแพทย์ เพื่อการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง โดยรังสีรักษา รังสีร่วมรักษา เวชศาสตร์นิวเคลียร์รักษา รังสีเฉพาะจุดนะคะหมวดที่ 10 เป็นนั้นเข้าใจนะคะพอหมวดที่ 11 ค่ะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดรักษาโรคมะเร็ง โดยเคมีบำบัดเมื่อกี้รังสีรักษานะคะ ต่อมาเป็นหมวดที่ 11 เป็นเคมีบำบัดค่ะ เช่นการรักษาออกฤทธิ์เฉพาะจุดต่อเซลล์มะเร็งนะคะ หรือว่า targeted therapy นะคะสำหรับ ค่ารักษา targeted therapy เนี่ยก็จะคิดเป็นโดส โดสหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 6 หลัก 6 หลักต้นๆ ถึง 6 หลักปลายๆ มีหลายราคาค่ะ แล้วแต่อาการนะคะ ตรงนี้ก็คือถ้ามีประกันไว้ก็อุ่นใจนะคะ ว่าเราจะได้รับการรักษาที่ดีเลิศค่ะ โอเคค่ะ พอมาถึงหมวดที่ 12 นะคะ ก็คือค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ตรงนี้ต้องฉุกเฉินจริง ๆนะคะ ไม่ใช่แบบ ปวดหัวเวียนศีรษะอะไรอย่างนี้เล็ก ๆ น้อยๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ แต่คือเราต้องมีอาการที่แบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะขับรถไปเองได้ ต้องเรียกรถพยาบาลนะคะ ตรงนี้เคลมให้ค่ารถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะค่ารถอย่างเดียวนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่อยู่บนรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ ก็จะเป็นค่ายา ค่าเวชภัณฑ์ ค่าผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์นะคะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นในระหว่างใช้รถพยาบาล ตรงนี้เคลมได้ค่ะ AIA Health Happy เหมาจ่ายให้ค่ะ มาถึงหมวดสุดท้ายหมวดที่ 13 สำหรับประกันสุขภาพ AIA Health Happy นะคะ ก็จะเป็นสำหรับผู้ป่วยนอกหมวดที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นค่ารักษาพยาบาล โดยเฉพาะการผ่าตัดเล็กเหมือนที่ต้าได้พูดใน EP ที่ผ่านๆมานะคะ คือ minor surgery นะคะ ตรงนี้ที่ไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉินนะคะ เป็นผ่าตัดในห้องธรรมดานะคะ ผ่าตัดตาปลาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือสามารถเคลมได้ เก็บใบเสร็จมาไว้เบิกเคลมกับ AIA นะคะสำหรับ EP นี้ต้าขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ EP ที่ 6 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ